หลังจากเลิกงานมาแล้วมาถึงบ้านแล้ว มาเห็นแบบนี้ชื่นใจมากเลย เก่งจังเลยอ้วงน้อยนี่ ตั้งแต่ทำงานแล้วก็มีพายุฝนนะคะทุกท่าน โอ้โหข้าวล้มเต็มเลยนะ แต่ก็ไม่หวั่นไม่เป็นไร แต่ที่แน่ๆมาเห็นแบบเนี้ยอ้าวชื่นใจจังเลย เก่งจังเลย ล้างจานให้แม่ โอ้ แบบนี้แม่แม่มีแรง แม่มีแรงกำลังใจเลยนี่ เออทำแบบนี้แม่มีแรงมากเลย โอ้ระวังระวังระวัง ไอ้ที่ไอ้ที่แบบนี้คือหนึ่งจะเล่นน้ำพร้อมเลยใช่ไหมลูก <laughs> อ้าวเก่งแท้เก่งแท้อ่ะแม่ไม่ว่า ทำไปลูกช่วยแม่แม่มาแม่หายเหนื่อยเลยนี่ โอ้โห แล้วพี่เด้ พี่ก็เก็บบ้านอยู่บ่ ฝนสาดเปียกไหม เรียบร้อยเจอ อ้า โอ้โห เดี๋ยวแม่พา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาดู ปาโถ เจอลูกนี้เข้าไปต้นข้าวนี่แบบ นอนหมดเลย เป็นพายุที่ ทั้งฝนและลมนะคะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ากลัวนะกลัวฟ้า พอเสร็จจาก นี่แล้วนี่ สภาพล้มลงนอนหมดเลยนะคะนี่ อ๋อไม่ใช่ว่าแค่ที่นี่นะ ที่อื่นๆก็เป็นเช่นกันนะคะ ต้นข้าวล้มระเนระนาดเลยนะคะ อ๋อ เรียบราบเป็นหน้ากองนะ ของแท้ฝนตก ฝนตกหนักด้วยนะคะไม่ใช่แค่ ตก นี่ค่ะ ดูทุกท่านดู โอ้นอนเลยนะเป็นจุดเป็นหย่อมเป็นหย่อม บางพื้นที่ข้างล่างที่เขาปลูกข้าวค่ะ นอนเรียบเป็นแถบๆเลยนะคะ นู่นเห็นไหมทุกท่านที่มืดๆเนาะ ไปทางนู้นแล้วฝนนะคะ อ่าพายุไปทางนู้นแล้วนะ ทางนี้ปลอดโปร่งแล้วนะคะ อ่า สภาพอากาศ มาถึง ตอนแรกเห็นต้นข้าวล้มนอนเรียบราบ โอ้โห เป็นที่น่าตกตื่นใจแต่พอมาเห็นตรงจุดนี้แล้ว โอ้ชื่นใจ โอ้เก่งแท้ หืม ไม่เป็นไรไว้นั่นแหละ ตัวไหนไม่ออกก็เอาวางไว้ลูก เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวแม่ทำเอง เอา เอาที่มันออก เอาที่มันได้นะ ไม่เป็นไร เออ นี่เสื้อทีม ของพี่เอกกี้ลีกงยูน <laughs> ใส่เสื้อพ่อได้หมดแล้ว ดูดิตัวเขา ไม่น้อยแล้วนะ แต่ก็ยังน้อยกับสำหรับแม่นะลูก ไม่ว่าใครลูกคนไหนนะคะ ใช่ไหมทุกท่าน <laughs> อืม แสดงว่าพายุแรงแน่ๆเลยดูสภาพดู ต้นผักขะแยงเป็นไงมั่ง ไปหามาปลูกไว้ โอ้ มีเด็ดเอาไปทำกินแล้วเป็นบางส่วน มีต้นสูงๆในต้นพริกนะคะ เป็นสวนผักขนาดย่อมนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปไหนไกล เอาตรงใกล้ๆนี่เลยเนาะ อืม ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ ตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำข้าวไม่ขึ้นเนาะ จะไปขึ้นอยู่ตรงโซนโน้นนะคะ เรียบ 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 เรียบจริงๆ อืม นอนหมดเลย อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ต้นข้าวสูงๆนะคะ สูงกว่าคนอีก อ๋อ พอเจอพายุเจอลมมา นอนหมดเลย เรียบร้อยนะคะ <laughs> อืม พอได้น้ำฝนแล้วมีแต่แบบ เป็น เป็นป่า เป็นทุ่งหญ้านะ ขึ้นไวมากกับน้ำฝนนะคะ จนเครื่องตัดหญ้าจนพังนะคะ ตัดจนเครื่องตัดหญ้าพัง ในละแวกแถบบ้านนู้นยังไม่ทันมาแถวหน้าบ้านเลยนะคะ ตัดไม่ทันเลยนะคะ ต้นดอกไม้อยู่หน้าบ้านเล็กๆ ตอนนี้เป็นพุ่มแล้วนะ นี่ด้วยนะ จากตอนแรกเป็นกิ่งก้านใบเล็กน้อย อ่า เติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ บริเวณแบบนี้สวยจัง แต่ว่าทุ่งข้าวนอนหมดแล้ว อ๋อ บรรยากาศสดชื่นนะคะ แบบนี้ชอบจัง แต่ว่าข้าวเนี่ยสิ ข้าวล้มซะแล้วนะคะ เดี๋ยวได้ยินเสียงกระดิ่งแต่ไกล อยู่ทางโน้นนะคะ เอาดีใจไปกินหญ้าทางฝั่งโน้น เดี๋ยวไปเอาดีใจก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรแล้วมาให้รับชมในช่วงแบบสถานการณ์เลิกงานมาเจอกับภาพประทับใจนะ แล้วก็ทุ่งข้าวล้มนะคะ กับพายุ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ